ชวบ Access ที่ตะไบเล็บที่เข้าถึงได้สำหรับคนตาบอด แต่จริงๆก็ใช้ได้กับทุกคนนะครับ จาก JBL อีกแล้ว JBL
หมอคอมรีวิว
สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับผมก็เอาเป็นว่ามุมกล้องก็ได้ประมาณนี้นะ เห็นผมครบไม่ครบยังไงขออภัย แต่ของต้องให้ครบกับเจ้าตัวนี้ มาจาก JBL อีกแล้ว ไม่ใช่ลำโพง ไม่ใช่หูฟัง แต่เหมือนเดิมครับ Japan Braille Library นะครับผม คือไปขุดมาช่วงนี้อะไรที่ยังไม่รีวิว จะมารีวิวให้หมด โอเคครับ ปกตินี่คืออะไร นี่คือ finger นิ้วมือ นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย นี่คือนิ้วโป้ง ถ้านิ้วโป้งก็คือโกรธกันหรือเปล่า นิ้วชี้ นิ้วพอละ ตรงนี้คือเล็บ เวลาที่เราต้องใช้ ผมเคยรีวิวเจ้าตัวนี้ไปก็คือที่ตัดเล็บของ Xiaomi ที่นี่มีปลอกนะครับ เวลาตัดปุ๊บ ตัวเล็บที่เราตัดก็จะอยู่ในปลอกนี้ทำให้ตัวเล็บ ไม่กระเด็นไปไหน แล้วเวลาตัดเสร็จอย่างเช่นนิ้วนี้นี่ตรงนี้รู้สึกเลยว่า มันไม่กลมมนอ่ะ มันมีตรงเนี้ยปกติเราก็ต้องพอเรา จับกรรไกรตัดเล็บนะครับ หมุนออกมาปุ๊บอันนี้ของ Xiaomi เนาะก็ตรงนี้มันจะมีที่สักๆนะครับเพื่อนๆเราก็จะใช้ตรงนี้ตะไบเล็บเนี่ยขูดๆมันก็จะตะไบเล็บให้เสมอได้ ซึ่งเราอาจจะตะไบแล้วทำให้มันเบี้ยวหรืออะไรได้นะครับ อ่ะ ก็ ใครถนัดแบบนี้ใช้ต่อไป แต่พอดีไปเจอที่ JBL Japan Braille Library กับ ที่ตะไบเล็บแบบ Access นะครับ ที่คนญี่ปุ่น คิดไปทุกเรื่องขนาดที่ตะไบเล็บยังคิดเลยนะครับ อันนี้อยู่ในแพ็กเกจกล่องนะครับ เดี๋ยวผมขอแกะแพ็กเกจออกมานี่เจอแล้ว มีเป็นที่ห้อยพวงกุญแจเลยข้างในมีคู่มือด้วยเหรอเนี่ย โอ้ขนาดที่ตะไบเล็บยังมีคู่มือเลยนะ โอเค ตัวนี้ทำออกมาคล้ายๆรูปผลไม้เนาะด้านนี้แล้วก็มีที่ห้อยกับพวงกุญแจนะครับ แต่ด้านนี้ครับตันแดนนี่ครับผมสีอะไรผมไม่รู้นะ ด้านนี้ครับ สังเกตไหม มันเป็นบุ๋มลงไป นี่คือมะม่วงหรือฟักทองหรืออะไรที่ถูกฝานหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ อันนี้วัสดุน่าจะเป็นพลาสติกฝั่งนี้มันนะฝั่งนี้ด้าน แล้ว ตรงร่องที่ลงไปตรงเนี้ยจะมีลักษณะเหมือนรอยรูปเล็บครับ ที่ให้เราเอาเล็บเนี่ยเข้าไปในนี้แล้วก็
Yes to all.
เนี่ย ตะไบเล็บผ่านตรงนี้เลยครับเพื่อนๆคือเขาจะมีร่องลงไปในอุปกรณ์ชิ้นนี้ครับและให้เราเอาเล็บนี่เมื่อกี้สังเกตนี่เพื่อนๆเมื่อกี้ตรงนี้ยังมีนิดนึงนะตรงปลายนิ้วชี้ของผมนะครับยังมีอาการสักๆตรงนี้นิดนึง คือเขาจะทำเป็นรูปโค้งเหมือนรูปเล็บเราเลยแล้วเราก็เอาตัว นิ้วเราที่ตัดเล็บเรียบร้อยแล้ว แต่อาจจะตัดไม่สม่ำเสมอ สอดตัวเล็บนะครับ เข้าไปที่ช่องตรงนี้ แล้วก็ขูดเนี่ยครับเนี่ยผมขูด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 เนี่ย เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวผมขอขูดก่อนขูดให้ทั่ว จริงๆมันต้องเป็นตัวเล็บหมุน แต่ตัวนี้ผมใช้ตัวอุปกรณ์หมุน แต่จริงๆมันก็ได้นะ แล้วแต่คนจะทำยังไงนะ เดี๋ยวเรามาดู นี่เพื่อนๆโอ้เรียบเลยเพื่อนๆเรียบเลย เมื่อกี้ยังมีแบบผมสัมผัสนะ ตรงนี้นี่ตรงนี้ยังเหลือหน่อยๆแต่ว่าความสม่ำเสมอของปลายเล็บไม่รู้เล็บดำมานะเขาขออภัยด้วย หลังๆมาไม่ได้กัดเล็บแล้วแต่หลังๆมาสระผมทุกวันนะครับ แต่ว่าไม่รู้เมื่อเช้าไปจับถูกอะไรลงอะไรมาหรือเปล่านะ ถ้าเล็บดำเขาขออภัยด้วยนะครับ ตรงนี้นี่ตรงเนี้ยเราก็แค่เอานี่ คือเขาคิดได้เนาะเขาคิดได้เอาเล็บลงไปในเนี้ยแล้วก็ขูด มันก็จะกลมมนพอดีกับตัวเล็บเราแล้วก็ไม่ได้กัดเข้าไปในเนื้อเราด้วยนะครับเนี่ยอย่างอันเนี้ยเดี๋ยวดูนะครับเล็บนี้ของผมไม่สม่ำเสมอเนาะรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันเยอะไปเราก็ มาตะไบออกก็ได้อย่างเงี้ย ตะไบออกให้มันกลมมนหน่อยอย่างเงี้ยเพื่อนๆ ปึ๊บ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 เนี่ยตรงนี้มันก็โค้งมนไปนิดนึงละเนี่ยถ้าเราทำอีกหน่อยนึงตรงเล็บตรงนี้มันก็จะโค้งมนคราวนี้ใครที่แบบตัดเล็บแล้วมันเล็บไม่ออกมาไม่สวยนะครับเนี่ยอย่างเล็บเมื่อกี้นิ้วกลางของผมเดี๋ยวผมต้องชูทุกนิ้วนะจะชูนิ้วกลางเดียวไม่ได้ ชูนิ้วชี้ด้วยกลายเป็น2นิ้วนะอย่างเงี้ย เมื่อกี้ถ้าสังเกตมุมด้านนี้นะครับ มุมด้านถ้าของเพื่อนๆหันมามุมด้านขวาของเพื่อนๆแล้วกัน ตรงนี้เมื่อกี้มันจะแบบว่าผมตัดแล้วมันจะสูงกว่าหน่อยนึงแต่เมื่อกี้ผมตะไบปุ๊บสังเกตไหมครับว่าเดี๋ยวผมตะไบเพิ่มเนี่ยผมก็ตะไบเพิ่มนะครับเนี่ยมันไม่ถนัดนิดนึงเพราะหันให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับผมตะไบเพิ่มปึ๊บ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 เนี่ย ถ้าผมมีเวลามากกว่านี้ตรงเนี้ยเนี่ยมันจะตะไบแล้วเล็บมันจะโค้งมนพอดีสวยขึ้นก็ถือว่า ญี่ปุ่นคิด แต่อุปกรณ์พวกนี้จริงๆถ้ามีโมนะคน หรือไปขอซื้อลิขสิทธิ์เขามาผลิตจำหน่ายเมืองไทยให้เหลืออะไร20 บาทได้ไหมผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่กี่ร้อยเยนเหมือนกันนะแต่ราคาเอาเรื่องเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ใครที่ไปประเทศญี่ปุ่นกรุงโตเกียวนะครับ ก็อย่าลืมแวะไปที่ JBL Japan Braille Library แต่ว่าถ้าสินค้าแบบนี้มีใน Lazada Shopee บอกมานิดนึงด้วยราคาเท่าไหร่แล้วก็ฝากแชร์ต่อให้กับเพื่อนๆเพื่อที่จะได้มีผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้ใช้งานกันและดูแลเล็บของคุณเพราะว่า เราก็ต้องยอมรับนะว่าพอมองไม่เห็นปุ๊บการตัดให้มัน ตรงเป๊ะๆและสวยงามหรือในช่วงโควิด -19 อย่างนี้ ซึ่งจริงๆ ตอนนี้ก็อาจจะเริ่มเข้าสู่ภาวะปกติกันแล้ว เราก็คงไม่อยากที่จะไป ทำเล็บทำอะไรที่ใกล้ชิดผู้คนมาก แต่จริงๆ การไปร้านทำเล็บหรือ ดูแลเรื่อง ผมโอ้หนวดเขาก็ไม่ได้โกนเลย เล็บเนี่ยผู้หญิงเป็นเรื่องสำคัญ ผู้ชายก็ด้วย ดังนั้นเรามีอุปกรณ์ตะไบเล็บแบบนี้แล้วสามารถทำได้ด้วยตนเองเนี่ย ซึ่ง ตรงร่องที่เข้าไปเนี่ยมันพอดีกับความโค้งมนของเล็บพอดีเลยทำให้ เนี่ย2นิ้วที่ออกมาเนี่ย มันออกมาแล้วสวยงาม แต่ผมเนี่ยดูดิ4นิ้ว ผมก็ตัดไม่ได้แย่นะ แต่ว่าถ้าเรามีการตะไบเล็บมันก็จะลดความ1ลดความคมและ2มันก็จะโค้งสวยงามมากยิ่งขึ้น เนี่ยมันก็จะดีขึ้นเดี๋ยวผมก็ว่างๆผมก็จะเริ่มมาตะไบนะ เพราะว่า ซื้อมาตั้งแต่ปี 2559 เพิ่งเริ่มเอาออกมาใช้ เพราะหลายสิ่งหลายอย่างบางที ซื้อเก็บครับ อย่างที่บอกไปใน เรื่องของเบรลอุปกรณ์เบรลนะครับ slate และปากกานะครับสำหรับเขียนเบรลใน ตอนที่แล้ว ผมก็จะเริ่มมารีวิวของขุดของมาเริ่มรีวิวให้เพื่อนๆรู้จักกับอุปกรณ์ที่เขาทำมาเฉพาะสำหรับคนตาบอด แต่อุปกรณ์เหล่านี้ก็สามารถใช้ได้กับทุกคน เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่เหมาะสำหรับเนี่ยเด็กๆตัดเล็บแล้ว ไม่มั่นใจผู้ใหญ่ตัดเล็บแล้วมั่นใจ คุณก็สามารถตะไบได้ด้วยตนเอง เพราะว่าถ้ามาใช้กรรไกรตัดเล็บแบบเนี้ยในการตะไบแบบนี้มันเรียบใช่ไหมพอเราตะไบตะไบไป ไม่รู้มันกินลึกเข้าไปจน เล็บมันอาจจะซ้ายขวาไม่เท่ากันก็เป็นได้ ดังนั้น การมีอุปกรณ์แบบนี้ก็คงจะพอช่วยทำให้เรามั่นใจได้อีกระดับหนึ่งว่า ถึงแม้เรามองไม่เห็นแต่ว่ามันก็จะเพิ่มความสวยงามโอ้ซ้ายขวาตอนนี้ต้องบอกไม่เหมือนกันเนี่ยดูสิ2นิ้วนี้หน้าทางจะสวยสวยกว่า 2 นิ้วทางด้านขวาซ้ายดีกว่าขวาแล้ว เดี๋ยวต้องไปตะไบให้ครบแล้วครับ วันนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับ ฝากบอกต่อกับเพื่อนๆด้วยในช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง 1 สายด่วน 1414 แอปพลิเคชัน Tap to Read ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS Android รวมถึงนะครับช่อง YouTube Channel 1414 Plus แล้วก็ช่องหมอคอม 1414 ถ้าชอบอย่าลืม แชร์ไปให้ด้วยนะครับ กดถูกใจให้ด้วยช่องทาง Facebook Fanpage 1414 Plus นะครับ www.facebook.com/tab1414 แล้วก็แชร์ไปยัง Facebook ส่วนตัวของผม แต่ว่าถ้าจะติดต่อก็ติดต่อผ่านเพจ Facebook 1414 plus กันได้นะครับ รวมถึงช่องทางส่วนตัวอีกหนึ่งช่องทางก็คือ TikTok นะครับหมอคอม 1414 ด้วยเช่นกัน ก็ฝากไว้กับ ทุกๆช่องทางกับในส่วนของความรู้และก็อุปกรณ์ที่ผมจะมารีวิวกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผมกับผมซีโชคนายหมอคอม 1414 plus กันครับผม สวัสดีครับ